ตอนที่ 1299 จุดสูงสุด ร่างที่แผดเผากระพือปีกปกคลุมท้องฟ้าเปลวเพลิงที่รุนแรงคล้ายกับจะหลอมละลายโลกทั้งใบ ภาพธรรมของเทพอัคคีเดี๋ยวก่อนมันเป็นภาพธรรมของสิ่งมีชีวิตอื่น เขาเคยฝึกฝนเกี่ยวกับทักษะแห่งไฟมาแล้วมิหนำซ้ำยังมีความสำเร็จถึงขั้นที่ 8 ของเคล็ดวิชาอัคคีสวรรค์อีกด้วย ทุกคนมองดูร่างที่แผดเผาอย่างเจิดจ้าด้วยความประหลาดใจนั่นเป็นสัญลักษณ์ของขั้นที่ 8 ของเคล็ดวิชาอัคคีสวรรค์อย่างไรก็ตามภาพธรรมสำหรับซูผิงนั้นแตกต่างไปจากของพวกเขาเล็กน้อย เอ๊ะ ใบหน้าของปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยความเชี่ยวชาญของเธอเธอรู้ได้อย่างง่ายดายว่าซูผิงไปถึงระดับใดมันเป็นขั้นที่ 8 ของทักษะจริงๆอย่างไรก็ตามซูผิงเปิดเผยภาพธรรมจากสายเลือดของเขาเองซึ่งแทนที่จะเป็นภาพธรรมของเทพอัคคีความเป็นไปได้เรื่องนี้มีเพียงสองอย่างเท่านั้น ภาพธรรมของสายเลือดของเขานั้นทรงพลังกว่าเทพอัคคีของตระกูลของเธอหรือสายเลือดของซูผิงนั้นบริสุทธิ์มากจนภาพธรรมสายเลือดของเขามีความแข็งแกร่งกว่าสายเลือดเทพอัคคีในตัวของพวกเธอ ดูจากรูปลักษณ์แล้วนั่นเป็นอีกาทองคำโบราณหรือไม่ ปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงหรี่ตาลงอย่างเคร่งขรึมถ้านั่นเป็นสายเลือดของอีกาทองคำตั้งแต่ยุคแห่งความโกลาหลความเป็นไปได้แรกน่าจะมีมากกว่า เทพอัคคีแห่งตระกูลของเธอก็เป็นอสูรในตำนานตั้งแต่ยุคแห่งความโกลาหลเช่นกันแต่ตัวเขานั้นไม่สามารถเปรียบเทียบกับอีกาทองคำได้ ท้ายที่สุดครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยเป็นเหยื่อที่เผ่าพันธุ์อีกาทองคำชื่นชอบมากที่สุด สายเลือดของอีกาทองคำไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงขั้นที่ 8 ของเคล็ดวิชาอัคคีสวรรค์อย่างรวดเร็ว ปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงสงบลงเธอไม่แปลกใจเลยที่พบว่าซูผิงมีสายเลือดที่ทรงพลังเธอไม่คิดอยู่แล้วว่าเขาจะประสบความสำเร็จทุกอย่างโดยไม่มีอะไรเลยนอกจากสายเลือดมนุษย์ ในฝูงชนหญิงสาวผมสีแดงเข้มมองดูภาพธรรมด้านหลังซูผิงเธอพึมพำด้วยความตกใจมันคืออีกาทองคำซูผิงเพิ่งได้รับเคล็ดวิชาอัคคีสวรรค์และเขาก็มาถึงระดับเดียวกันกับเธอแล้ว เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เธอสามารถยอมรับได้เพราะร่างกายของเขามีสายเลือดของอีกาทองคำในขณะนั้นเองอีกาทองคำที่แผดเผาอยู่บนท้องฟ้าก็ปลดปล่อยเปลวเพลิงอันเจิดจ้าและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆขนนกทุกเส้นกลายเป็นกองไฟขนาดมหึมาดวงตาและกรงเล็บของมันก็ชัดเจนขึ้น มันเหมือนกับการมาถึงของอีกาทองคำตัวจริง นอกจากนี้เส้นผมของซูผิงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยอัครเต๋าที่ยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นบนผิวของเขามันปลดปล่อยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวออกมาอุณหภูมิรอบตัวเขาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและทุกคนที่อยู่ด้านล่างก็พยายามหลีกเลี่ยงเปลวไฟเหล่านั้น ข้ารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังลุกไหม้ รีบหนีออกจากที่นี่ ถอยหลังไปถอยกลับไปเดี๋ยวนี้ ฝูงชนตื่นตระหนกความร้อนที่เกิดจากซูผิงนั้นน่ากลัวเกินไปมันเกือบจะเผาจัตุรัสแห่งนี้จนมอดไหม้ นั่นคือเต๋าแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์ ปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงมองซูผิงด้วยความตกใจเธอรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแต่เธอไม่คิดว่าเขาจะน่าเหลือเชื่อขนาดนี้นั่นเป็นสัญญาณของขั้นที่11ของเคล็ดวิชาอัคคีสวรรค์ ใบหน้าของหญิงสาวผมสีแดงเข้มก็เปลี่ยนไปเช่นกันเธออุทานด้วยความตกใจว่า ขั้นที่11ในทางกลับกันชายหนุ่มที่เป็นศิษย์ของปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวดวงตาเบิกกว้าง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงสถานะอันสูงส่งของบุตรแห่งเต๋าจากสถาบันวิถีสวรรค์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่การเป็นบุตรแห่งเต๋าจากสถาบันวิถีสวรรค์นั้นน่าทึ่งยิ่งกว่าการได้อยู่ในอันดับอัจฉริยะแห่งความโกลาหล พรสวรรค์นี้มันยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งที่เขาคาดคำนวณไว้หลายเท่า หืม ซูผิงที่กำลังอยู่ในการทดสอบได้ตรวจดูนิ้วในก้อนหินเขาค้นพบว่าแม้ว่านิ้วจะเน่าเปื่อยแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีการฟื้นตัวเล็กน้อยเมื่อดูดซับไฟของเขา เนื้อที่นิ้วค่อยๆรักษาตัวเอง เมื่อนิ้วเกิดความเปลี่ยนแปลงกฎรอบๆก็เริ่มไม่เป็นระเบียบราวกับตื่นตระหนกต่อการดำรงอยู่ของนิ้ว ผลก็คือเมื่อกฎแห่งไฟของเขาสัมผัสกับปลายนิ้วผ้าพธรรมอีกาทองคำก็ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปนิ้วนี้จะหายเป็นปกติหรือไม่ เมื่อถึงตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ซูพิงแอบตกใจเขารู้สึกว่าการทดสอบนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังซับซ้อนเป็นอย่างมาก เมื่อพิจารณาจากผลลัพธ์ที่เขามองเห็นในตอนนี้นิ้วจะฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์หากดูดซับพลังงานเป็นเวลาพันปี เป็นไปไม่ได้ที่ปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเธอทำสิ่งนี้โดยตั้งใจหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นจุดประสงค์ของตระกูลเธอคืออะไร นิ้วนี้มาจากไหน ซูพิงคิดถึงความเป็นไปได้มากมายทันใดนั้นรู้สึกว่าเผ่าพันธุ์ระดับสูงทั้งหมดล้วนมีความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ เขาพยายามปกปิดพลังแห่งไฟและเปลี่ยนมันอย่างเงียบๆให้เป็นพลังแห่งความมืด พลังแห่งความมืดถูกซ่อนอยู่ในพลังแห่งไฟในรูปแบบของเส้นด้ายและถูกฉีดเข้าไปในนิ้วซูผิงตรวจสอบอย่างระมัดระวังและพบว่านิ้วไม่ดูดซับมัน มันดูดซับแค่พลังแห่งไฟเท่านั้นหรอ เป็นเพราะเต๋าของเจ้าของนิ้วนี้มีความเกี่ยวข้องกับไฟศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ดวงตาของซูผิงเป็นประกายพอเขาส่งเปลวไฟเข้าไปอีกครั้งก็เป็นไปตามที่คาดไว้นิ้วมีความไวสูงและตอบสนองต่อพลังแห่งไฟทันที เขานึกถึงบางสิ่งและปลดปล่อยส่วนหนึ่งของเพลิงสวรรค์ ทันใดนั้นรัศมีที่แผดเผาพุ่งออกมาในพริบตาและนิ้วก็สั่นไหวเล็กน้อยกดโดยรอบยิ่งตื่นตัวและหลบหนี ปัง อีกาทองคำที่อยู่ข้างหลังซูผิงตกลงบนจัตุรัสทำให้พื้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอสูรนั้นไม่ใช่มายาอีกต่อไปแต่เป็นพลังงานที่เป็นรูปธรรม เมื่ออีกาทองคำกวาดสายตารัศมีแห่งความโกลาหลก็แผ่กระจายออกไปในทันทีกลิ่นอายที่มีอำนาจเหนือกว่าจักรพรรดิโบราณครอบคลุมเข้าหาทุกคนที่อยู่ในจัตุรัสอย่างรวดเร็ว การสำแดงของเต๋าต้นกำเนิด ย้อนกลับไปในฝูงชนมีคนตกใจจนส่งเสียงอุทานออกมา ลมหายใจของผู้คนมากมายเกือบจะขาดห้วง นั่นเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของด่านที่ 13 ระดับสูงสุด ซูผิงได้ฝึกฝนทักษะอัคคีสวรรค์จนถึงระดับสูงสุด ฉากนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ศิษย์และผู้อาวุโสตะลึงงันเท่านั้นปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงก็ตกใจเช่นกัน เธอรู้ดีว่าตราบใดที่ความเชี่ยวชาญของคนคนหนึ่งลึกซึ้งเพียงพอมันจะไม่ใช้เวลานานเกินไปที่จะเข้าใจทักษะการบ่มเพาะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงอยู่ในความคาดหวังของเธอเมื่อซูผิงแสดงพลังในขั้นที่ 8 และ 11 ของทักษะอัคคีสวรรค์ อย่างไรก็ตามด่านที่ 13 นั่นเป็นสิ่งที่มีแต่จักรพรรดิเทพเท่านั้นที่ทำได้ มีเพียงเทพอมตะที่มีพรสวรรค์สูงสุดของตระกูลของเธอเท่านั้นที่มีความสามารถระดับนี้และพรสวรรค์ของเขาก็มาจากความบริสุทธิ์ทางสายเลือดอย่างไรก็ตามแม้ว่าตระกูลของเธอจะดำรงอยู่ในดินแดนเทพอาเคียนมาอย่างยาวนานแต่ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับซูผิง ความรู้แจ้งในเต๋าไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดของซูผิงอยู่ในระดับเดียวกันกับจักรพรรดิเทพหรือไม่ ปรมาจารย์อาณาจักรหอคอยสีแดงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นด้วยการแสดงออกของซูผิงในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาได้เหยียบย่างเข้าไปในโลกเต๋าต้นกำเนิดแล้วมิหนำซ้ำดูเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะสร้างหัวใจเต๋าได้ทุกเวลา ไม่แปลกใจเลยที่เขากล้าที่จะเดินทางคนเดียวโดยไม่สนใจความอาฆาตแค้นของตระกูลสายฝน เมื่อถึงระดับนั้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ยอดฝีมือตระกูลสายฝนจะติดตามเขามาที่นี่ แต่เขาเพิ่งกลายเป็นบุตรแห่งเต๋าดวงตาของปรมาจารย์อาณาจักรเปล่งประกายสดใสเธอทั้งตกใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งเธอไม่คิดมาก่อนว่าจะสามารถผูกมัดอัจฉริยะที่แข็งแกร่งระดับนี้ได้ หลังจากที่ไปถึงโลกเต๋าเดิมมันก็แทบจะเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องกลายเป็นจักรพรรดิเทพในเวลาอันสั้น สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังดังกล่าวถือได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของทุกเผ่าพันธุ์ในสภาวะเทพโบราณ ตามปกติแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจักรพรรดิเทพจะกำเนิดขึ้นในทุกๆ 10,000 ปีแม้ว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขาจะลงทุนมากแค่ไหนก็ตาม ราคาที่เธอจ่ายเพื่อให้ซูผิงผูกมัดกับตระกูลของเธอนั้น มันเทียบไม่ได้กับการผูกมิตรกับจักรพรรดิเทพตัวจริงอย่างแน่นอน ขั้นที่ 13ในฝูงชนมีเสียงอุทานด้วยความตื่นเต้นหญิงสาวผมสีแดงจ้องมองอย่างมึนงงเธอสัมผัสได้ถึงความร้อนที่แผดเผาบนผิวหนังของตัวเองความร้อนนี้เปรียบได้กับการฝึกฝนในชั้นที่3ของหลุมสวรรค์ได้เลย บุตรแห่งเต๋าของสถาบันวิถีสวรรค์ทั้งหมดเป็นเหมือนเขาหรือไม่ ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าทำไมบุตรแห่งเต๋านั้นจึงมีชื่อเสียงเทียบเท่ารัชทายาทแห่งเจ็ดตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาสร้างความหวั่นเกรงให้กับเผ่าพันธุ์นับพันล้านของอาณาจักรเทพโบราณ หืม ในขณะที่ซูผิงจ้องมองไปยังนิ้วที่อยู่ในเสาเขารู้สึกว่านิ้วมีความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเขาปลดปล่อยเพลิงสวรรค์เข้าไปด้านในมันดูอ่อนไหวกับเพลิงสวรรค์มากคล้ายกับว่าพวกมันมีต้นกำเนิดเดียวกัน